อัปเดตแบบเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมานะคะ ซึมเศร้า แพนิค เลิกกับแฟนอะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงชีวิตที่ค่อนข้างหนักสำหรับแท็บนะคะทุกคนที่ทำอะไรอยู่บ้างนะคะ หลายคนพิมพ์มาถามในคอมเมนต์นู่นนี่นู่นนั่นมีแฟนใหม่ยังนู่นนี่นู่นนั่น เมื่อก่อนสายตาดูไม่สดใสเลยจริง อันนี้แท็บรู้สึกได้เลยว่าแบบตอนนั้นแท็บแบบทั้งปล่อยตัวแท็บดังไม่รักตัวเอง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเป็นคลิปที่แท็บจะมาอัปเดตชีวิต อัปเดตแบบเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมานะคะ ใครที่อาจจะเห็นมรสุมชีวิตแท็บก่อนหน้านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซึมเศร้า แพนิค เลิกกับแฟนอะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงชีวิตที่ค่อนข้างหนักสำหรับแท็บนะคะทุกคน วันนี้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็รู้สึกยังไงบ้าง แล้วรวมถึงอาการแพนิค อาการซึมเศร้า เรื่องเลิกกับแฟนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะเริ่มแรกก่อนนะคะ เรื่องแพนิคกับเรื่องซึมเศร้าเนี่ยตอนนี้คือแท็บหายแล้วทุกคนแท็บไปพบแพทย์มานะคะ หมอบอกว่าโอเคแท็บดีแล้วอะไรเงี้ยแต่อาจจะต้องกินยาอยู่อีกนิดนึงนะคะ ซึมเศร้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบซึมเศร้าขั้นหนักถ้าเป็นแบบเหมือนเครียดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมันกินยาแค่เหมือนยาคลายเครียดทุกคน แล้วก็บวกกับแท็บเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับเขาก็จะจ่ายเป็นยาแบบนอนหลับ ซึ่งแท็บก็กินบ้างไม่กินบ้างทุกคนก็คือแล้วแต่ว่าอาการเป็นยังไงส่วนใหญ่แท็บจะไม่ค่อยกินอ่ะคือที่หมอให้มาแท็บก็ไม่แทบไม่ได้กินเลยนะทุกคน ส่วนเรื่องยาเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันเป็นเรื่องจากมันเป็นยามันต้องกินต่อเนื่องนะคะ ก็อาจจะต้องกินต่อเนื่องไปอีกประมาณ 2 เดือน แล้วค่อยหยุดทุกคนเรื่องแพนิคกับซึมเศร้าคือหายขาดเลยทุกคนหายขาดจริงๆนะคะ ตอนนี้คือไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกดีกับชีวิต รู้สึกแบบ happy กับตัวเองมากๆนะคะ ในตอนนี้คือแบบ happy กว่าเดิมแบบ 3 เท่าอะถ้ามีกำลังใจในการที่ออกไปใช้ชีวิตแทบเริ่มธุรกิจใหม่แทบเริ่มแบบออกแบบสปาละกำลังจะก่อสร้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่งตรงนี้แทบรู้สึกว่าแบบแทบ happy มากแทบมีกำลังใจในการอัดคลิปวิดีโอจะเห็นแทบว่าลงคลิปแต่งหน้าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย คือก่อนหน้านี้แทบรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะคะ แล้วแทบก็รู้สึกแบบเหนื่อยกับชีวิตแทบรู้สึกหมด passion ในหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือ happy มากๆนะคะ บอกเลยว่าเป็นแบบช่วงที่แบบrecover ตัวเองได้เร็วมากๆนะคะ ถ้าพูดถึงว่าตอนนี้ชีวิตทำอะไรอยู่บ้างนะคะ ตอนนี้ชีวิตแท็บอะก็ทำกับที่บ้านเนาะ ก็คือทำธุรกิจของคุณแม่นะคะ เป็นธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแหละ เมื่อก่อนอะคือทำประมาณ 3 วันต่ออาทิตย์ เพราะว่าแบบเป็นแบบซึมเศร้า แล้วก็ไม่มีแบบแรงในการที่จะออกไปข้างนอกเท่าไหร่ ก็คือทำ3วันต่ออาทิตย์ ตอนนี้ทำ5วันละทุกคน แล้วก็ทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูเนี่ยแหละอาทิตย์ละ2 คลิปในกท ต่อต่อก็มีบ้างใช่ไหมก็ทำเรื่อยๆ คือแบบต่อต่อคือไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่อ่ะแล้วก็กำลังออกแบบสปานะคะ แล้วก็ทำแบรนด์เครื่องประดับของคุณแม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือชีวิตวุ่นวายมาก แล้วก็ถ้าถามว่าออกจากบ้านทุกวันไหม ออกจากบ้านทุกวัน เพราะว่าเมื่อก่อนอะไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ได้ออกไปเจอเพื่อน ไม่ได้ออกไปเที่ยว ไม่ได้ทำอะไรเลยเงี้ย ก็คือตอนเนี้ยคือออกไปเจอเพื่อนเหมือนเดิมละ <laughs> ก็ออกอีเวนต์อะไรเงี้ย ก็คือไปตลอดนะคะแทบไม่มีวันพักเลยหญิง บางทีฉันก็อยากจะพักบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่มีเวลาพักเลย ต่อมาเรื่องเลิกกับแฟนทำไมมันดูปุบปับใช่ไหมทุกคนมันดูปุบปับมากจริงๆ แต่แทบยังไม่เล่ารายละเอียดเดี๋ยววันหนึ่งถ้าเกิดแบบผ่านเวลาไปสักนิดเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง แต่บอกเลยว่าไม่ได้มีมือที่3ไม่ได้แบบอะไรเงี้ย แต่เป็นเรื่องที่คนสองคนอะไม่เข้าใจกันไลฟ์สไตล์ต่างกัน แล้วก็ในชีวิตเราต้องการสิ่งที่ไม่เหมือนกันเว้ยคืออาจจะเป็นที่เขาต้องการแฟนในอุดมคติเหมือนที่แบบเขาต้องการเว้ยแต่เราเป็นให้เขาไม่ได้เว้ยสิ่งที่เขาต้องการบางทีมันแบบ limit เราค่อนข้างเยอะอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวจริงๆรายละเอียดลึกๆมันมีอีกเยอะแต่แท็บยังไม่ขอพูดตอนนี้นะคะ จะเห็นได้จากคลิปที่แท็บไปเที่ยวคนเดียวใช่ไหมทุกคนแท็บไปเที่ยวคนเดียวปุบปับมากคือแท็บบอกเลิกกับพี่หมีเนี่ยตอนประมาณแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณเนี้ยแล้วก็เลิกกันคุยกันเคลียร์จบเที่ยงคืนแท็บ book ตั๋วเลยแท็บบอกงั้นแท็บไปต่างจังหวัดแท็บ book ตั๋วก็คือแท็บ book ไปสมุยเลยแล้วก็อยู่สมุยพะงันเนี่ยประมาณ10วันทุกคนช่วงเวลานั้นนะมันเป็นช่วงเวลาเหมือน wake up call แท็บมากๆเลยว่าแบบเรามาเที่ยวคนเดียวปกติไม่เคยเที่ยวคนเดียวในไทยไม่เคยทำอะไรคนเดียวแบบนี้ถ้าเป็นคนการกลัวการอยู่คนเดียวถ้าเป็นคนแบบไม่กินข้าวคนเดียวไม่เดินห้างคนเดียวอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเราแบบทำอะไรเองคนเดียวได้ทุกคนคือไม่ว่าจะแบบไปเดินห้างกินข้าวขึ้นเรือไป beach bar ไปปาร์ตี้เราลองทำคนเดียวรู้สึกแบบโคตรดีเปิดโลกมากๆเลยรู้สึกว่าแบบจริงๆแบบเราอะทำเพื่อตัวเองบ้างในบางทีอะแล้วเรารักตัวเองอะมันรู้สึก happy มากๆเราไม่ต้องคอยทำให้คนอื่นหรือว่าเราไม่ต้องแคร์ว่าแบบใครจะรู้สึกอะไรตลอดเวลาต้องบอกอย่างนี้ว่าแท็บเป็นคนที่แคร์คนรอบข้างมากๆโดยเฉพาะแฟนแท็บจะแคร์มากๆว่าเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะคิดอะไรไหมอะไรเงี้ยอย่างคลิปที่ผ่านๆมาแท็บก็จะบอกใช่ไหมว่าอย่างเช่นเขาไม่ happy ที่เรามีเพื่อนผู้ชายเขาอยากให้ unfollow เพื่อนผู้ชายเขาก็ unfollow ไป200กว่าคนอะไรเงี้ยหรือว่าเขาไม่ happy ที่เราออกไปเที่ยวเพื่อนเราก็เลือกที่เราจะไม่ออกไปเจอใครแล้วเราก็ใช้เวลาเขาคือเราต้องบอกอย่างนี้เราอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงตลอดเวลาทุกคนแทบตลอดเวลาเลย7วันต่ออาทิตย์เป็นเวลาปีครึ่งซึ่งส่วนใหญ่แท็บก็จะเป็นคนตามใจแฟนทุกคนโอเคถ้าแฟนไม่สบายใจแฟนไม่โอเคเราไม่ทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะลืมไปจุดหนึ่งว่าเราต้องแบบ stand on my point อะคือต้อง stand แบบอยู่ในจุดที่เราโอเคด้วยซึ่งตอนนั้นอะมันอาจจะเป็นจุดที่แท็บไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่แท็บก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเเรื่อยๆนั่นแหละ พอเราได้ใช้เวลาคนเดียวเราเลยกลับมาคิดว่า เอ้ย บางทีเราไม่ต้องทำอะไรให้ใครก็ได้ เราต้องเลือกตัวเองบ้าง คือเลือกกลับมารักตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขอะเหมือน fulfill ตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบปลดล็อกเลยอะคือไปเที่ยวคนเดียวรอบนี้คือแบบปลดล็อก ไม่มีการร้องไห้ ไม่มีการเสียใจว่าแบบเอ้ยแบบเลิกกับแฟนนะอะไรเงี้ยไม่ได้มีอารมณ์นั้นเลย คือเป็นอารมณ์ที่แบบ wake up call ตัวเองเลยแบบ เอ้ยทำไมเราเหนื่อยเราแบบใช้ชีวิตอย่างนี้จากเดิมที่เราเคยเป็นคนร่าเริง เราเป็นคนมีเพื่อนเยอะ เราเป็นคนแบบสดใสอะใครที่จะเห็นได้จากสายตาแทบมีหลายคอมเมนต์บอกว่าพี่แอฟดูสดใสขึ้นตอนนี้ เมื่อก่อนสายตาดูไม่สดใสเลยจริง อันนี้แทบรู้สึกได้เลยว่าแบบตอนนั้นแทบแบบทั้งปล่อยตัวแทบดังไม่รักตัวเอง ตอนนั้นก็เครียดด้วยซึมเศร้าด้วยแพนิคด้วยอะไรเงี้ยหลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นตอนนั้นแน่นอนเราคงดูไม่ได้สวยนะคะ แต่พอเรากลับมารักตัวเองทีนึงอะตอนนี้แทบรู้สึกนะ อาจจะรู้สึกคนเดียวก็ได้ เพื่อนอาจจะไม่รู้สึกแทบรู้สึกว่าแทบ happy ซึ่งมันความ happy เนี้ยมันส่งออกมาถึงสายตาแทบหน้าตาผิวพรรณอะไรเงี้ยรูปร่างอะไรเงี้ยก็คือแทบกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีเหมือนเดิมแล้วอะแล้วก็มีกำลังใจจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยตอนที่เลิกกันอะเป็นการเลิกกันที่ค่อนข้างแบบ เร็ว แต่ว่าจริง ๆ แล้วว่ามันเป็นอะไรที่สะสมทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบสะสมมานานแล้ว อาจจะเป็นฝั่งแท็บที่สะสม <laughs> เออโอเค แท็บเลือกที่จะแบบโอเค finish ก็ then แท็บก็เลย ไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งแท็บ book ticket ไปสมุยกับพะงันใช่ไหมทุกคน แล้วแท็บก็ให้คนมา renovate ห้องเลย ทุกคนตอนนั้นคือแบบอ้าวก็อาจจะดูใจร้ายอะไรเงี้ย แต่ว่าแท็บเลือกที่แบบพอเรากลับมา เราจะได้แบบมั่นคงในสิ่งที่เราเลือกทุกคน เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้แท็บกับพี่หมีเนี่ยงอนกันงองแงงกันอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างบ่อยแต่เราอะเลิกกันไม่ได้เพราะว่าเราอะพยายามหลาย ๆ อย่างด้วยกันมานาน เราพยายามเรื่องวีซ่าเราพยายามเรื่องการย้ายประเทศเรา มันมีหลายอย่างที่เราทำด้วยกัน เรามีแบบความทรงจำที่เราทำด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง ไม่ว่าแท็บจะไปทำงานที่ออฟฟิศ นางก็ไปทำงานที่ออฟฟิศด้วยกับแท็บ นางก็ไปนั่งอยู่โต๊ะข้างๆอะไรเงี้ย ก็จะมีโต๊ะของนางในห้องทำงานแท็บอะไรเงี้ย การที่คนเรามันอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงตลอดเวลา แล้วมันอยู่ด้วยกันเป็นเวลาค่อนข้างนานนะคะ มันก็เลิกกันยากอยู่แล้วมันจะมีช่วงเวลางองแงง มันจะมีช่วงเวลาแบบเสียใจ มันจะมีช่วงเวลาที่แบบไม่ดีอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะแท็บก็เลยเลือกวิธีที่แบบบินไปที่อื่น แล้วก็เลือกที่จะแบบ renovate ห้องอะไรอย่างเงี้ย อย่างทาสีใหม่ห้องนั่งเล่นเปลี่ยนวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ช่วยแท็บได้เยอะมากตอนแท็บกลับมานะ คือตั้งแต่เลิกกันอะไม่ได้คุยกันเลยเว้ย แท็บกลับมาก็ได้เจอนางก่อน ตอนนี้คือนางกลับประเทศไปแล้ว เออ ซึ่งรายละเอียดนะคะ ลึกๆ รอสักระยะหนึ่งเดี๋ยวแท็บจะทำคลิปให้ฟังเรื่องรายละเอียด มันเป็นเรื่องที่อธิบายยากแต่เดี๋ยวจะเรียบเรียงแล้วเล่าให้ฟังทุกคน มันก็ ไม่เคยประสบการณ์แบบนี้มาก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้ถ้าถามความรู้สึก happy กับตัวเองกลับมาโฟกัสที่ตัวเองรักตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นใช้เวลากับคนรอบข้างพ่อแม่ไปเจอพ่อแม่ตลอดเวลาวันนี้เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวบ้านบิ๊กอะไรอย่างเงี้ยคือได้ใช้กับเวลากับคนที่แบบรักเราคนรอบตัวเราใช้เวลาเจอเพื่อนตอนนี้คือถ้าสมมติเพื่อนอ่ะเอ้ยแค่บอกไปข้างนอกแค่บอกไปเลยเจอกันอีกครึ่งชั่วโมงแต่งหน้าก่อนอะไรเงี้ยแทบ happy มากๆในตอนนี้นะคะรวมถึงเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยตอนนี้มันทุกอย่างลงตัวดำเนินไปด้วยดีอย่างที่แทบบอกคลิปก่อนหน้านี้ว่าแบบเมื่อก่อนแทบทำงานแล้วมัน struggle เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยทำให้แทบเป็นถึงจุดที่แบบแทบหมด passion หมดแบบ feel ในการทำงานในออนไลน์อะไรเงี้ยพี่หมีเขาก็ไม่ happy ในการที่จะอัด YouTube จะลงรูปใน IG อย่างเงี้ยนางไม่เคยถ่ายรูปให้แทบเลยทุกคนเวลาถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยบางทีก็จะโกรธอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้แทบรู้สึกว่าแบบเครียดนู่นนี่นู่นนั่นอะไรเงี้ยมีเรื่องแบบส่วนตอนนี้หลายคนพิมพ์มาถามในคอมเมนต์นู่นนี่นู่นนั่นมีแฟนใหม่ยังนู่นนี่นู่นนั่นยังไม่มีแฟนใหม่นะคะยังไม่มีแฟนใหม่ตอนนี้ประมาณเดือนโสดมานานมากแล้วนะเดือนกว่าปกติไม่จะ2 เดือนแล้วปกติจะโสดแบบเดือนนึงเต็มที่อะไรเงี้ยตอนนี้เลือกใช้เวลากับตัวเองแล้วก็เลือกคนที่จะเข้ามาคนข้างหน้าเนี่ยให้เป็นคนที่แบบเข้ากันได้อย่างเงี้ยอาจจะเลือกยากในการเลือกแบบตั้งแต่แบบแรกๆแต่ว่าจะใช้เวลากับคนต่อไปให้มันนานกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคาดเดาไม่ได้หรอกเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะคนต่อไปก็คือจะใช้เวลาแล้วก็ดูเยอะๆนะคะใครที่มีเพื่อนโสดเม้นมาบอกได้ทิ้ง DM ไว้ได้เลยในฟอร์บอหรือว่าในตอตอนะคะทิ้ง DM ไว้ได้เลยค่ะพร้อมมากนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกแนะนำมาได้เลยฉันโสดพี่จี้แต่ถ้าถามว่าตอนนี้มีคนคุยไหมมีนะทุกคนก็มีคนคุยคนเข้ามาอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้แบบคุยซีเรียสมากก็มีเรื่อยๆออกไปกินข้าวกันบ่อยๆอะไรเงี้ยหรือว่าออกไป drinking กันบ่อยๆก็มีแต่ว่าในตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าขอดูแบบจริงจังทุกคนขอดูจริงจังว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแฟนนะเป็นคนชอบคบใครคบนานทุกคนอย่างที่ผ่านๆมาเขาคบนานมากคุณโอก็คบนานมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่หมีก็ถือว่านานในระดับ1 ปีครึ่งอะไรเงี้ยแทบเป็นคนชอบคบใครคบนานเพราะว่าคบนานๆอ่ะแทบรู้สึกว่าแบบอยู่แล้วมันเป็น safe zone ของเรามันสบายใจที่มีกันและกันมันแบบดีอ่ะดีกว่าการที่เราจะต้องไปออกไปข้างนอกไปเดทเรื่อยๆหรือว่าเราจะต้องแบบคุยกับคนเยอะๆจริงๆไม่ได้ชอบคุยกับคนเยอะแต่ว่าช่วงนี้ถ้าถามว่าคุยกับคนเยอะไหมก็มีบ้างไม่ต้องหมั่นไส้ฉันคือฉันก็แค่เป็นคนออกข้างนอกเยอะช่วงนี้เข้าใจไหมหญิงเข้าใจไหมทุกวันมันคือโอกาส <laughs> หยอกหยอกหยอกก็ประมาณนี้ก็มีคนคุยนะคะไม่รู้จะอัปเดตอะไรละคือตอนนี้อยากบอกทุกคนแค่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบมีความสุขมากๆ แล้วก็รักตัวเองสุดๆ ใช้เวลากับตัวเองได้เยอะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคน productive ขึ้นเยอะ สมอง bright ขึ้นเยอะ มีแรงในการออกไปใช้ชีวิตเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดขอบคุณเพื่อนๆที่ยังอยู่ตรงนี้กับแท็บนะคะ ไม่ว่าจะแบบผ่านเรื่องผ่านราวอะไรมาในชีวิตเนี่ย ก็ยังมีเพื่อนๆอยู่ตลอดนะคะ ตอนนี้ก็คือพยายามทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆรอติดตามกันไปเรื่อยๆ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังกับคนคนนี้แน่นอน คนคนนี้จะพยายามสร้างสรรค์คอนเทนต์นะ หลังๆจะเห็นได้ว่าก็ไปถ่ายครอบครัว ไปถ่ายกินข้าวกับคุณแม่ไปนู่นไปนี่กับพ่อแม่เยอะๆนะคะ ก็พยายามจะส่งความสุขที่แท็บได้ใช้กับครอบครัวเนี่ยไปให้ถึงคนดูให้ได้มากที่สุดนะคะสำหรับคนที่แบบชอบคอนเทนต์ครอบครัวรับรองได้ดูอีกเยอะมากๆนะคะ หรือว่าคอนเทนต์ในการรักตัวเองดูแลตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ รับรองสัญญาว่าจะกลับมาปังกว่าเดิมค่ะพี่สาวอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาเรื่อยๆ แล้วก็รักกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะกี่ปีก็ยังอยู่ข้างๆแท็บเสมอ มันสำคัญมากกับแท็บจริงๆ แล้วก็ appreciate จริงๆ กับสิ่งนี้นะคะ ที่มีทุกคนอยู่ข้างหน้าแท็บในตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจเรื่อยๆนะคะ เจอแท็บก็ทักบอกว่าเออเคยดูแล้วทำไม <laughs> ตอนนี้มันไม่ขึ้นฟีดแล้วคืออัปเดตตลอดนะ แต่แค่มันไม่ขึ้นฟีดนะคะ ใครที่อยากดูตลอดก็คือกดกระดิ่งไว้มันจะได้แบบเตือนว่ามีอะไรบ้างนู่นนี่นู่นนั่นนะคะ ก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด follow ไว้ด้วยหน่อยนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆตลอด สัญญาว่าจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็อยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะอ่ะวันนี้นะคะ ไปละจ้ะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย